ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
มัน อ่อนแข้งอ่อนหาแต่แบบมันเห็นเฮายางกับอันมันอ่อน
โอ้
เออเส้นโดยๆเลย
ไปหมอเขาว่าแน่เลยสะ
แล้วหมอที่ไทยก็บอกเออชิ
เออไปหาไปหาหมอจิตไทย
เออ หมอที่ไทยก็บอกฉีดยาเฮาเข้าเดี๋ยวก็ดีดอกก่อนว่า
อืม
อะเป็นหงเขาได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ทันได้พ่อเหรอ
ยาย เห็นไหมมันยังไม่ดีน่ะ เจ้าต้องไปหาหมอโรงพยาบาลเด้อ
เออเห็นอันมันไม่ดีมันละไปอืม
เออเห็นมันยังไม่ดีนะเจ้าไปหาหมอโรงพยาบาล
นั่นล่ะ
เพราะว่าหมอโรงพยาบาลนะเขาละตรวจเช็คละเอียดกว่าอันหมอคลินิกหมอคลินิกเขาก็ตรวจคักอยู่ฮะ
เออ มีแต่ตุ
เขาก็
จักแล้วมันมาจำเบิ่งนุ่มไปตูดนุ่มมาทองไม่ใช่ก็คือมีเบาผลึกบ่ล่ะ
อืม มีอย่างขี้ร้ายเขาก็ละห้าวน้ำกรดน้ำเกลือเพื่อได้แห้งนอนพักโดยไม่ได้เห็นมือแห้งน่ะ
อืม เออ
เขาก็เลยห้านอนพักอยู่โรงพยาบาลจักมื้อจักเลอ
เขาแล้วไม่
เบิ่งอาการมันเป็นเนาะเลย
เขาแล้วไม่เคยพักนะมาอัน
หืม
หรือว่าไปยงยงยงหมอโรงพยาบาลก็ย่างไปยงยง
โอ้ยงยงกะละว่าเฮาหยางก็มันวินนะมันอันตรายที่สุดนะยายยางแล้ววินน่ะ
วิ่นไม่ได้วิ่นโดยฮะถอแต่มันอ่อนเพลงอ่อนหาเลย
อืมนั่นล่ะ
เส้นโดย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 น่ะนะ
เออ
เนี่ยพนก็วัดความดันกันว่า ความดันพัด
อืมมันปกติบ่ยาย
คุณเขาเลยค่ะ ฮะ
ความดันเป็นแนวเลยซะ
ความดันเขาเลยอันคุณหมอโอ้ยอันร้อยสี่สิบน้องคนว่า
อ๋อ
แล้วก็มาโกดนุ่มนี้นุ่มนี้ก็
140ก็ถือว่าปกติ
อืมนุ่มนี้นุ่มนี้ก็ มีโบเหอได้เหย
เอาก็
เออ
มันตับไตไส้พุงมันยังปกติอยู่ละมะเราก็เลยมีแต่เว้าเพ้อเหลอ
เออ เนี่ยท้องได้เจ็บบ่ท้องบ่เลย
เออมัน อืม
ไม่ได้เจ็บท้องนะเพราะแต่มันยางเนี่ยมันเส้นมันลอยอันนี้
อืมอืมอืม
เออเพิ่นแล้วว่ากินยาอัน ที่ใดมายกกินแต่ยาคลินิกหาแล้วก็ว่าอย่างนี้ล่ะ
อืมอืมอืม
และ พอเลยฉีดยาเขาเข็มนึง
เออ
อืม เป็นถึงเท่าไหร่แล้วไม่ทันได้พ่อเดินดอกคนว่าก้อนละเป็นพัดไข้หวัดไข้ไอ
อืม
ว่าอืม
ก็คือว่าเมยน้ำไข่น้ำผึ้นแล้วเนาะ
อืมพูดว่าเหมยนำไข้หวัดไข้ไอนี่นะมากันว่า
อืม อืม
เห็นเฮามีหยางไปก็มีเหมยได้เฮาหยางไปแล้วเมยหายใจปา
อืม นั่นแหละ มัน
อืม
มันเป็นแนวนั้นแล้วยังว่ามันอันตราย
อันเข้าน้ำคือพระกระปุกลงแล้วอดไม่ได้รสชาติเลยกันว่าตอนกันที่เฮนะพัดไม่ได้เหมยไม่ได้ผลุว่าล่าแล้วพัดไปเฮาอันน้ำเกลืออันขาวอันนั้นพัดได้แห้ง
อืม อืม
เออกินข้าวก็เสพได้แห้งพัดบ่ล่าอยู่อันนี้พัด
อันยังว่า อันนี้ก็ที่พัดไว้เมยแห้งเมยแห้งพัดเขาก็อันนั้นได้ เขาก็เฮอเฮอนอนเฮาน้ำเกลือมันก็ได้แห้งละยาย
บอก
น้ำเกลือโรงพยาบาลนั่นแล้ว
ยานเขามีเฮาเฮานั่นดอก
เอาก็เฮาเลิกละเฮาเฮาไปหาลองเบิ่ง
ยานเขามีเฮานอนนั่นดอก เออยานเขามีเฮานอน
เห็นไหมมันไม่ดีหวะ
เออ กินยามา
ไม่ ยางยงยงยังก็เห็นเรื่องอาการเฮาหนักก็เป็นวินเป็นเพอยางไม่ได้เขาก็
เออ
เฮอนอนเฮ้ยผู้เฒ่าแล้วเนาะ
มาแต่เหิงเหย
แน่ก็แล้วออกมารออยู่หั่นน่ะผ้าออกมารออยู่
เออ
บอก
ยายก็มาทาเยี่ยมอยู่
หันมารอทาเบิ่งรถแหละเพื่อกระถางเพื่อกะว่ามันยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไปโลกที่ฮักกะหงเด้อฮะ
นาผ้ากระถางค่อยมาแต่หาฟืนก็ไม่เห็นรถเลย
อืม
บอก
อืม
เดี๋ยวถ้าเธอเห็นบางบาถ้าไปกับ
มาหงตูบแล้ว
อืม
บางผีเห็นได้โอ้ยมาแล้วคน
เออไปหาเก็บมาอันนั้นไปหาเก็บมาอันกระท่านชาวดีพัดอยู่มากระท่าน
อ๋อ
ได้เป็นเรื่องมือ
ได้วังดาเล่าโดนครึ่งนี่ละกันบอก
อืม
เออฉีดยาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวคนบอก
ก็เดี๋ยวมันหายวันนี้
อืม
เออ เห็นมันหายมีนั่นแหละว่าคุณมาเห็นมันได้เหือได้แห้งมันก็ อันนั้นเหรอยาย
เนาะโหย
อืมอืม
กับกินข้าวเซฟกินข้าวไม่เซฟกันว่ากินข้าวไม่ได้หลายกันว่ากินข้าวไม่เซฟ
อืม เออ
และเมื่อยว่ะ
แค่นั้นละเออ
ยา
มันกินข้าวไม่เสร็จเลยยาย
โอ้กินข้าวไม่เซฟได้เห็นกินข้าวเซฟก็รุนละเมย
เราจังว่าเราจัดยาบำรุงให้กินข้าวแซ่บอยู่จักเผือ
จักนี่เดียามันเอาเฮอก็ดี
อืมคำเห็นจะบ่ล่าอยู่กินข้าวไม่เสร็จ
บอกอยู่กินข้าวก็ไม่เซฟ
อืม เราก็จังว่าจัดให้อยู่ดอก
ไม่ได้เอาฮอดบัตรฮอดเบอร์ไปได้ไหมนะได้มียาพัด
อันนี้ระยะมันนี่นะ
ค่อยน่ะค่อยเห็นลายนั่นนี่ละอิ่มน้ำไอ้เบิร์คำค่อยกินยาเนี่ยและ
อืม บอก
เอาน้ำร้องเฮาละอิ่ม
มีเนี่ย
โอ้มี
บัตร
เอาพวก
แล้วไม่ได้
บัตรก็ไม่ได้
นี้เขาแค่ยาเลย
บัตรประชาชนก็ไม่ได้ บัตรโรงพยาบาลของหมอที่ใกล้ก็ไม่ได้แหละโหบักตุนไปบอกโหโหเขาก็อัน
อ่า บัตรก็ลืมเอาไป
เออ
โอ้ยจึงเขาละบางคนเดิน
นั่นล่ะ ไปบอกโหแหละครับมาได้ข้อมูลเก่ามันอยู่ได้
อืม
กินเท่าเดียวบ่อันนี้นะกินพร้อมเดียวเลยบ่
เขาก็ค้นหา โหกินย่างละเม็ดบอก
เบิ่งเออ
นาลาฮะ
อันนี้นะ
โมกเดียว
อันนี้เสากลางวันแรง
เอ
สามคามเนาะ
มือละเม็ด
อย่าง ย่างละเม็ดเนาะ
เออคาบละเม็ด
อืม
อันนี้เสาแรงหลังอาหาร อันนี้นะ
อืม
ตัวนี้นะเบิ่งมันบอกอีบอกว่าเออหลังอาหารคือเดียว
อืม
อันนี้นะตอนเช้าอย่างเดียวยายนี่นะ
กินกินก้น
กินเท่าตอนเช้าได้อันนี้นะนี่
กินก้นอาหารบ่เฮ้ย
เม็ดสีชุ่มๆน่ะ
เออ กินก้นอาหารบ่
หลังอาหารถ้ากินเม็ดเดียว
บ่
กินเท่าตอนเช้า
เออ เรายังมาเจ้าย่าเนาะ
เออเม็ดเม็ดสีส้มนี่กินเท่ามื้อเช้าความหมายน่ะ
อืม
มื้อแรกไม่ต้องกิน
อืม
เออ มื้อเช้าก็เลี้ยงแม่ไม่ต้องกินตัวนี้น่ะ
อันนี้นะกิน
อันตัวนี้สามเวลา
เออ กินเช้า กินเที่ยงกิน
กินข้าวก็มี
เออถ้าตัวนี้
แรก
แซ่บนะ
น่ะเช้ากับแรง
กินข้าวก็มีแซ่บนะอันคุณหมอโอ้ยบ่แหละ
อืม
มาอันวัด
นี่ก็สามเวลาคือเดียว
มาอันก็เลยมาอันเบิ่งความดันมาก็เลย
อืม เออเขาก็ว่าความดันนะแล้วเขายันบางเทื่อก็ความดันเขาต่ำหรือมันละเอ้เขาเมย
มีเว้าก็เลย ความดันละ มีแบบการหัวจูเต้นพันมีบ่ฮู้โอ้ยมาจำเบิ่งแล้วก็มีเว้าก็เลย
เขาก็มีรายงานคักก็โดนเลยยาย
เออ นั่นล่ะ
เห็นมันปกตินอกจากมันปกติแล้วเขาก็เนย
และเอาลูกเบิ่งลูกคนว่าหลังก็ลูกปะนังลูกปะนังอัน
อืมอืมอืม
ทำหุ่นเต่งเนาะ
อืม
แล้วลูกนังลูกปะเยอันยืน ลูกยืนแหละเออคนว่าหูจักแล้วว่ะโอ้
อืม เออรู้จักแล้ว
ยไม่ใช่ได้โกรธคนลูกก็ว่าหูจักละ พอชัดพอชัดยืนเขาเบิ่งแล้วว่าหูจักแล้วเออ
เออรู้จักแล้วดิ
ฉีดยาเฮาก็เดี๋ยวก็หายคนว่ะ
เออ เอา
อู้รู้คะแนนมันหายดอกอืม
แต่ตู้คะแนนมันหายแล้วเนาะ
คะแนนมันหาย
มันเลยไม่ได้แห้งไปวัดไปว่าได้เนาะ
อืม
เห็นกินข้าวเสียบสิก็ไข่อยู่ได้เหรอ
เขาว่า
อืม
นั่นเองเขาว่าอุ้มประอุ่นขึ้นรถควายยังใจมาดีปะโทปะโทก็ซุกหูดังอยู่เนาะ
อืม
เฮ้ยเพิ่ว่าอุ้มมันลดล่ะ
เขาว่าอุ้มประอุ่นขึ้นรถ
แม่จิ๋วว่าเขาก็พ่อรถเขาก็ตุ้นเออ
แม่อีกี้บอกเออโอ้ย โยคนขี้หึนธรรมนาคนขี้เนาะ
เออเออก็นั่นล่ะละก็มันความเขาอยู่เขาก็อยู่คน
บักตุ่นกับอ่ะกันว่าที่มาอยู่คนขี้กัน
มันมีจมมันมาเลยละหึนเต
เออเฮ็ดมาอยู่คนขี้กันหุ่นได้บ่แหละเขาบักตุ่นปะบักตุ่นก็อยู่คนขี้หึนล่ะแม่อีจิ๋วก็มาอยู่นำมามา
เออ
อืม
อืมแล้วว่าอุ้มคนรถบ่
อืม
หาเฮ้ยเขาน้องยักษ์แท้แล้วบ่ลอยลงรถแล้วก็ เอารถเข็นน่ะมาอยู่เอารถอัน
อืมอืมเออ
พยาบาลเขานั่น
เขาอืม
โมอันนั้นเออ
เอาจากแล้วผู้เฒ่าผู้เลือกยังยะยังเขาก็ไปเอา
เออแล้วก็ ไปนั่งที่รถเข็นนั่นล่ะ
อืม
อันแล้วบอกโอ้โหขนาดอันเอามาผ้า
เปิ้นซื้อวิทยุบอก
โอ้ยกองวิทยเอามาเนี่ยมาแต่งนะนะผ้ามาสู้เขาไม่น้ำไผ่เขานะทีนี้นะ
อันผู้รู้นะพระ
โอ้ยทั้งอ้อมบอล
เอาขี้เล็กบ่หรืออมบอน
อ้อมบอลแม่อีนิวเอาเฮอแล้วทั้งอูกระปูบัก
อ๋อ
อันนั้น
เราเอามาแต่วัด
อ้าวยายชอบไหม
อูกระปูบัก
อ้อมบ่อนพระคืออันเอาหลายกระกระโด
อ่าดูดิป้าอุ่นเอ้ย
มันเอามาเฮอหลายกระโดฮะ
หมด
บดเทงเบิดบ่
อืมมดดำ
อืม
ที่เลยละเฮยอัน มีดนั่นนี่นะมีดผ้าไปทางเลย
โอ้โหสอนพัดกินฮะ
หนะหนะ
เออช้อนได้อยู่นะ
ทางนะทางหลังอันเมลำไผ่นะเอาช้อนพัดเอาเห็นไหมนะคะ
อืมนี่นะโทษแล้วนะ
แม่อีเวนซื้ออยู่แม่อีเวนซื้ออยู่อันท่านซื้อ
เบิ่งจะคือจังละหวานสงสารมีหวานมาแต่ง
มีว่าหวานกระโดดเลย
มันละมีหวานก็โดนละเตียงไร่เนี่ยยายเอ้ย
เออมีคือมาแต่งพัตลุก
อืม
เออ มัน
นะ
ก็แกงไม่หวานนี่แหละเขาทำของหวานเนาะ
ต้องมันต้อง มันต้องไอ้เตียงไทยอันนี้นะ
ไม่มักคันสรุปนะ
หมอยาต้องมีมะ
พัดโลนแล้วเนี่ยอันนี้นะหอมใช่ไหม
กินมึงยายละ
อืม
อืม และ
สีมันงามจังเนาะ
เออ
ไอ้ของหวานนี่
ออกไปเล่นแป๊บอีเบ๊ะ
หืม
เออ
กินแล้วบ่
เล่น อ่ะเออยังที่มันออกไปเล่นนะนะไปเล่นแป๊บเดียวอีเบ๊ะ
บอกเนี่ยแพนมืออยู่บอก
ยังว่าเรามาส่งบ่หลาก่อนแล้วเอามันนอนสิ
เอาไปส่งเมื่อไหร่วันนี้บอก
อืมแม่บ่ได้มา
อืม
บ้านมะนาวเนี่ย
อืม
กินเบิ่งเอาแม่ลำไผ่หวานอยู่ไหนเนาะนี่นะข้าวแม่ลำไผ่นี่
อืมผสมกับมาอันแต่งแล้ว
อืมกันอิ่มเลย
มีเยอะข้าวกว่าเท่ากัน
เพิ่มมาคนสเตบ่
กันกินอิ่มแล้ว
และมื้อนี้ชูโอยมาแล้ว
แกงอัน
กินอันมาโทเฮนั่นล่ะมันกระเต็บนะ
ใส่ผักอันแกงอันน่ะ
เจล
ใส่ปลาเค็งสามตัวแกงเพลือวะปลาขี้โขม <laughs> หัวเทียม
ปลาคิงเวลาปลาปลาคิง นั่น
เค็ง
อันนี้แล้วอันไปห้วยบางหี <laughs> อีลองไอ้ลองพาไปห้วยบางหีล่ะวะ
แล้ว
เฮาก็ไปห้วยบางหีแล้วไปห้วยบางหี
ฟังเลย เออ เฮ้ยว่างแล้ว
เออ
ฟังไม่คักเลยว่าเฮ้ยว่างหีแหละเนาะ
เออ
อืม
ครับลงมาชุกครับ
พอดีเฮ้ยซ้ำนี่
เอ้ยมาชุกครับพอดี
อืมจักโง่เทะเล ได้เดินลงไปซื้อ
มันแพงอยู่ได้มันแต่งไร่นะสั่งเป็นโล
เออ หมดเนาะเนาะหันน่ะ
อืม แตงไร่แตงไทยแตงไว้มีเนาะแตงไร่กับแตงไทยกันเดียว
อัน เออมากินเลยแม่น
แตงไร่หรือแตงแคนตาลูป
มาพามากินได้บ่ดิ อัน
นะคะ ก็มาเยี่ยมยายอุ่นนะก็อาการค่อยดีขึ้นแล้วนะคะ
โดนหน้าหมอที่ไข่กา เข้าไปขายของก็จะไปชัดหลายเอ้ย
นะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม